เธอแต่งงานกับคนโง่ที่ทุกคนหัวเราะเยาะ เขาเป็นคนที่ไม่มีอะไรเลยในสายตาของคนอื่น ทุกคนมองเขาว่าเป็นคนธรรมดา แต่เธอเห็นเขาด้วยสายตาที่แตกต่างออกไป เธอรู้สึกว่าเขามีบางอย่างที่ซ่อนอยู่ ในวันแต่งงานของพวกเขา บรรยากาศเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะจากเพื่อนๆ ทุกคนต่างพูดถึงความงี่เง่าของการเลือกคนที่ไม่มีอะไร เธอยิ้มบางๆ แต่อยู่ภายในเธอรู้สึกถึงความไม่แน่ใจที่ปะทุขึ้นมา คืนนี้เป็นคืนแรกในชีวิตคู่ของเธอ และเธอกำลังนั่งอยู่ในห้องนอนที่เงียบสงบ เขานั่งอยู่ข้างๆ ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรที่น่าสนใจเลย แต่อยู่ๆโทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้น เธอมองไปที่หน้าจอของโทรศัพท์ แสดงชื่อของบริษัทใหญ่ที่มีชื่อเสียง ทำไมเขาถึงรู้จักบริษัทนี้ เธอคิดในใจ เขารับสายด้วยท่าทางสงบ เสียงที่ปลายสายทำให้สีหน้าของเขาเปลี่ยนไป เธอเริ่มรู้สึกถึงบางอย่างที่ผิดปกติ เขาวางโทรศัพท์ลงแล้วหันมามองเธอ มีเรื่องบางอย่างที่คุณต้องรู้ น้ำเสียงของเขาฉับพลันทำให้เธอตกใจ ในที่สุดเขาก็พูดออกมาว่า ฉันไม่ใช่คนที่คุณคิดว่าฉันเป็น เธอรู้สึกเหมือนหัวใจของเธอหยุดเต้น อะไรที่เขากำลังจะบอกเธอกันแน่ เขายืนขึ้นและเดินไปที่ตู้เสื้อผ้า แล้วเปิดออกมาจากนั้น เป็นกระเป๋าเดินทางที่เต็มไปด้วยเงินสด เครื่องประดับสุดหรู และเอกสารที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน เขาหยิบเอกสารบางอย่างและยื่นให้เธอ มันเป็นของคุณทั้งหมด เธอทำอะไรไม่ถูก หัวใจของเธอเต้นรัว โลกทั้งใบของเธอเหมือนจะล้มลงไป และเธอรู้ตัวทันทีว่า เธอได้แต่งงานกับคนโง่ที่มีพลังมหาศาลที่ซ่อนอยู่ ทุกคนที่เคยหัวเราะเยาะเขา ตอนนี้กำลังต้องยอมรับความจริง เขาคือคนที่ทุกคนไม่เคยคาดคิด แต่เขากลับเลือกที่จะซ่อนตัวอยู่ในความเงียบ เธอหันมามองเขา ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความลึกลับ และในขณะเดียวกัน เธอก็เริ่มรู้สึกถึงความกลัวที่ลึกลงไปในจิตใจ เขายืนเงียบๆมองเธอด้วยสายตาที่ลึกลับ ทุกสิ่งรอบตัวเธอเริ่มสั่นสะเทือน หัวใจของเธอยังคงเต้นรัว ความสงสัยและความกลัวผสมปนเปกันอยู่ในใจ เขาก้าวไปข้างหน้า ยื่นมือออกมาอย่างช้าๆ คุณจะต้องเลือกทางใหม่ในชีวิตของคุณ น้ำเสียงของเขาไม่ใช่เสียงของคนธรรมดา มันเหมือนคำสั่งจากผู้มีอำนาจ เธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังหมุนรอบตัว เธอยืนอยู่ในที่ที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน โลกที่เธอเคยคิดว่าเข้าใจมันอย่างดี ตอนนี้กลับเต็มไปด้วยคำถาม และการค้นหาความจริงที่หลบซ่อนอยู่ เขาเดินไปยังโต๊ะทำงาน เปิดลิ้นชักออกมา และหยิบสมุดเล่มหนึ่งที่เต็มไปด้วยข้อมูลลับ สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเป็นของคุณ เขาพูดด้วยเสียงที่หนักแน่น จากนี้ไปคุณจะไม่ต้องกังวลเรื่องอะไรอีก เธอทำตัวไม่ถูก มือของเธอสั่นขณะรับสมุดนั้นมา ในสมุดเต็มไปด้วยเอกสารที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจและการลงทุน ชื่อของเขาปรากฏอยู่ในทุกหน้า แต่สิ่งที่ทำให้เธอทึ่งคือ เขาคือเจ้าของทุกสิ่งในเอกสารเหล่านั้น เธอหันมามองเขาด้วยความสงสัย ทำไมถึงซ่อนตัวอยู่ คำถามนั้นออกจากปากของเธอโดยที่เธอไม่ทันรู้ตัว เขายิ้มเล็กน้อย เพราะมันไม่ใช่เวลาที่จะเปิดเผยตัวตน โลกนี้ยังไม่พร้อมที่จะรับรู้ว่าใครคือคนที่มีอำนาจที่แท้จริง เขาพูดเสียงเบาแต่ทุกคำเต็มไปด้วยความมั่นใจ เธอรู้สึกเหมือนเธอเพิ่งหลุดออกจากโลกที่เคยรู้จัก เธอแต่งงานกับชายที่ดูเหมือนจะเป็นคนธรรมดา แต่ตอนนี้เขาคือบุคคลที่มีพลังเหนือโลก เธอจึงต้องตัดสินใจว่าเธอจะอยู่ในโลกนี้ได้อย่างไร และจะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่รออยู่ข้างหน้าอย่างไร เขามองเธอด้วยความสงบ คุณจะได้ทุกสิ่งที่คุณต้องการ แต่เธอไม่รู้ว่าการได้ทุกสิ่งนั้นหมายถึงอะไร มันอาจจะเป็นความสุขที่เธอไม่เคยรู้จัก หรือมันอาจจะเป็นการเริ่มต้นของความกลัวที่เธอไม่สามารถหนีไปได้ การตัดสินใจในตอนนี้ จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางใหม่ที่ไม่อาจหวนกลับได้อีก เธอยืนนิ่งรู้สึกเหมือนกับว่าเวลาในห้องนี้หยุดไป ความเงียบที่ยาวนานทำให้ทุกเสียงในใจของเธอดังขึ้น เธอเริ่มรู้สึกเหมือนถูกดึงไปยังโลกที่ไม่เคยคุ้นเคย โลกที่เต็มไปด้วยการตัดสินใจที่ยากลำบาก เขายืนอยู่ข้างๆ เธอ ไม่พูดอะไรแต่สายตาของเขาบอกให้เธอรู้ว่า ทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไป ทุกสิ่งที่เธอเคยคิดว่ารู้จัก ตอนนี้กลายเป็นเพียงภาพลวงตา เธอหันมองไปยังสมุดที่อยู่ในมือ มันดูเหมือนจะเป็นเอกสารที่มีความสำคัญมากกว่าแค่เรื่องเงิน มันคือกุญแจที่จะเปิดประตูสู่โลกใหม่ แต่เธอไม่แน่ใจว่าเธอพร้อมที่จะเดินผ่านประตูนั้นหรือไม่ เธอรู้สึกถึงความหนักอึ้งในใจ เหมือนกับว่าทุกการตัดสินใจที่เธอเคยทำจะไม่สำคัญอีกต่อไป ตอนนี้เธอกำลังยืนอยู่บนทางที่ไม่สามารถย้อนกลับได้ คุณต้องเลือก เขาพูดอีกครั้งเสียงเขาเย็นชาและหนักแน่น เธอสูดหายใจลึกๆ ความเครียดบีบคั้นที่อกของเธอ แต่ในใจเธอก็มีความกล้าเกิดขึ้น บางทีสิ่งที่เธอไม่เคยคาดคิดอาจเป็นสิ่งที่เธอต้องการมากที่สุด เขาหันหลังและเริ่มเดินไปที่หน้าต่าง มองออกไปยังท้องฟ้าที่มืดมิด สิ่งที่คุณต้องการนั้นอยู่ในมือคุณแล้ว เขาพูดเสียงต่ำ แต่คุณต้องมีความกล้าที่จะยอมรับมัน เธอมองไปที่เขา แต่ในความสงบของเขาเธอกลับรู้สึกถึงความท้าทายที่แฝงอยู่ มันไม่ใช่แค่การรับสิ่งที่เขามอบให้ แต่เป็นการตัดสินใจที่จะยอมรับเส้นทางใหม่ที่เต็มไปด้วยความไม่แน่ใจ เธอก้าวไปข้างหน้าอย่างช้าๆ มือของเธอจับสมุดที่เขามอบให้แน่น และในขณะที่เธอเดินไปยังทางที่ไม่รู้จัก เธอรู้ว่าทุกสิ่งที่เธอเคยคิดว่าเป็นจริงตอนนี้ได้เปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล ตอนนี้เธอไม่ได้แค่แต่งงานกับคนโง่ที่ทุกคนหัวเราะเยาะ แต่เธอกำลังยืนอยู่ข้างๆคนที่มีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงโลก และเธอก็รู้ดีว่าชีวิตของเธอจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป เธอเริ่มเข้าใจแล้ว บางทีการแต่งงานกับคนโง่ อาจเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดที่เธอเคยทำ แต่การตัดสินใจนั้นจะนำพาเธอไปสู่การเดินทางที่ไม่มีวันสิ้นสุด และบางทีเธอก็ยังไม่รู้ว่าจะต้องเผชิญอะไรต่อไป เขาหันมามองเธออีกครั้งด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความลึกลับและความเข้าใจ ไม่พูดอะไรแต่ทุกคำที่เขาไม่พูดก็มีความหมาย เหมือนเขารู้ว่าเธอเริ่มเข้าใจแล้ว เธอเริ่มเห็นภาพของโลกที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังชีวิตที่เธอเคยรู้จัก เธอยืนอยู่ตรงนั้น ไม่สามารถกลับไปยังโลกเก่าที่เคยเป็นอีกแล้ว แต่ในขณะเดียวกัน เธอก็รู้สึกถึงความพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้า มันไม่ได้แย่อย่างที่คุณคิด เขาพูดเสียงต่ำ บางครั้งการเริ่มต้นใหม่จากความว่างเปล่า ก็เป็นโอกาสที่ดีที่สุดในการค้นหาความจริง เธอยิ้มบางๆให้กับคำพูดนั้น คำพูดที่ไม่ใช่แค่คำพูดแต่เป็นการยืนยันว่า ทุกสิ่งที่เธอกำลังเผชิญหน้าอยู่คือส่วนหนึ่งของการเติบโต เธออาจจะยังไม่เข้าใจทุกอย่างในตอนนี้ แต่เธอรู้ว่าตัวเองไม่สามารถถอยกลับไปได้ เธอหันไปมองท้องฟ้าที่มืดสนิท แล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่ความมืดที่น่าสะพรึงกลัว แต่มันคือความเงียบที่เต็มไปด้วยความหวัง โลกใหม่ที่รออยู่ข้างหน้าเต็มไปด้วยการค้นพบ และเธอก็พร้อมที่จะเดินไปในเส้นทางนั้น บางครั้งเราต้องผ่านความไม่รู้ เพื่อที่จะได้พบกับความจริงที่ลึกซึ้ง เขาพูดเสียงเบา และบางทีคุณอาจจะพบว่า สิ่งที่เราคิดว่าเป็นโง่มันกลับกลายเป็นการเลือกที่ดีที่สุด เธอก้าวไปข้างหน้า มือของเธอยังจับสมุดในมือแน่น เธอไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร แต่สิ่งหนึ่งที่เธอรู้คือ เธอไม่อยู่ในโลกเดิมอีกแล้ว เธอแต่งงานกับชายที่ทุกคนหัวเราะเยาะ แต่ตอนนี้ เธอรู้แล้วว่าเขาคือชายที่ซ่อนความยิ่งใหญ่ไว้ใต้การแสร้งทำเป็นคนธรรมดา และเธอ เธอกำลังจะเดินเคียงข้างเขา เข้าสู่โลกที่เต็มไปด้วยความลับความท้าทายและการเปลี่ยนแปลง ในที่สุด ทุกอย่างก็เริ่มเชื่อมโยงกัน และเธอก็พร้อมที่จะใช้ชีวิตในโลกใหม่ที่เธอได้เลือกแล้ว